ครับ นี่บริเวณของ ไอ้น้อยนะครับ ติด กลางกันนะครับน้ำกระไร นี่เพิ่นหว่านนะครับนี่นาดำผมครับ น้ำงามครับเขากำลังงาม นะครับมีน้ำพร้อมนะครับ เพราะว่าใส่โซลาร์เซลล์ เลี้ยงน้ำไว้นะครับน้ำก็บ่แห้งปานใดก็ถือว่ามีน้ำ หลายนะครับ อันนี้ของอ้าย จากที่แห้งๆนะครับนี่ มีน้ำนะครับ นี่ก็ น้ำหลายครับ หลายอยู่ อัปเดต พื้นที่นานะครับ หลังจากฝนตกแล้วนะครับ ถือว่าบรรยากาศ ดีนะครับ น้ำมาเขาก็มีแห้งครับ พอได้ ชื่นใจอีกหน่อยหนึ่งถึงแม้จะตก คราวเดียวนะครับแต่ก็ ให้น้ำหลาย น้ำหลาย นะครับ บรรยากาศหลังฝนตกครับ นี่วันค่ำเนาะ4 โมงแลงนะครับ นี่มาถ่ายไม่เบิ่งครับพอดี ว่างๆฝนตกแล้วเขาก็ ถ่ายบรรยากาศ ให้หน้าไม่เบิ่ง นี่ก็นาดำนะครับ ห่างกันอันนี้ตอนที่แรกบ่มีน้ำเลยครับตกว่ากัน น้ำไหลครับ นี่ก็คือกันครับ ส่วนมากทุกมื้อนี่นาดำน่าจะมี ผลผลิตดีกว่านะครับ เพราะนาหว่านเพราะว่าช่วงนี้ ถ้าบ่ใส่สารเคมีเขาก็ นาดำนี่นะครับ เกษตรอินทรีย์นะครับวิถีเฮา น้ำหลายนะครับ เขาก็สิมีแห้งครับจากสิตาย ก็สิมีแห้ง อันนี้ก็นา ของผมเอง นะครับ กับร่างงามถือ น้ำไปก็ สวยนะครับอันนี้ เขียวแล้วนะครับ พามาเบิ่ง ทุ่งครับหลังจากที่ฝนตกไป วางแรงนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ บ่มีหยังอัพ YouTube ก็หาแนวถ่ายลง YouTube นะครับ ฝากติดตามหน่อยด้วยครับ ช่องเทพมงคลฟาร์มยโสธรนะครับ เกี่ยวกับพวกเกษตรกร สนใจก็มาเบิ่งได้ครับ กำลังเป็นรูปร่างนะครับ ในฟาร์มของผมเองครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ